สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับหมอโทนี่นะครับวันนี้สถานที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่บ้านนะครับเพราะว่าเวลาไปคลินิกเนี่ยแทบจะไม่มีเวลานะครับที่จะมาอัดคลิปแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามคนไข้นะครับที่มีคนไข้หลายคนชอบถามนะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเวลาที่เราเนี่ยนะครับมีร่องแก้มเนี่ยนะครับเราควรฉีดนะครับบริเวณหน้าแก้มก่อนหรือเปล่านะครับเพื่อดึงนะครับให้ร่องแก้มเนี่ยมันขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยเจอคำถามนี้บ่อยเลยนะครับก็จะมาตอบในคลิปนี้เลยนะครับปกติเนี่ยนะครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาที่คนเราเนี่ยนะครับอายุเยอะขึ้นนะครับมีประสบการณ์ชีวิตที่มากขึ้นเนี่ยเราเนี่ยนะครับจะ ไขมันบนหน้าเราเนี่ยนะครับมันจะฝ่อลงนะครับ รวมทั้งไขมันบริเวณหน้าแก้มของเราด้วยนะครับพอมันฝ่อลงปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้บริเวณนี้นะครับมันจะห้อยลงมานะครับบางคนเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าเป็นวงรีอย่างเงี้ยนะครับลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็ข้างบนเนี้ยมันจะหายไปเลยนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นเคสที่เหมาะนะครับในการฉีดนะครับหน้าแก้มนะครับเพื่อยกหน้าแก้มขึ้นก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อเราใช้ฟิลเลอร์ฉีดเข้าไปในร่องแก้มเนี่ยเราจะใช้ปริมาณฟิลเลอร์ที่น้อยลงนะครับ ทีนี้หลายๆคนนะครับก็ถามว่าเอ๊ะ ไปฉีดหน้าแก้มแล้วบางทีทำไมรู้สึกว่าหน้าอ้วนขึ้นนะครับอันนี้นะครับอันนี้ขึ้นกับเทคนิคนะครับที่ใช้ในการฉีดนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ของหมอแล้วนะครับเพราะว่าก่อนที่จะฉีดเนี่ยนะครับผมก็จะต้องตรวจก่อนนะครับว่าลักษณะผิวบริเวณหน้าแก้มตรงนั้นเนี่ยมันมีความหนาความบางยังไงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผิวมันบางมากเนี่ยนะครับแล้วเราไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่หนาเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับก็จะทำให้ผลออกมาไม่ดีแล้วคนไข้บางคนก็อาจจะมา complain ได้นะครับว่าเอ๊ะมันใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า ถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็มาฉีดกับผมเนี่ยนะครับก็มั่นใจนะครับว่า แก้มเนี่ยนะครับจะยกนะครับแล้วก็ร่องแก้มตื้นขึ้นได้นะครับโดยที่ผลลัพธ์เนี่ยออกมาเป็นธรรมชาติที่สุดครับ